ข้าคือไอ้เหลี่ยม จอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่ 126
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กาว อาจจะพากย์แบบเล่อแหลงบ้าง <laughs> ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ อย่ากด report นะครับ ขอบคุณมากครับ
ตัดกลับมาที่ทางด้านนักบุญศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษมนุษย์ นี่มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะ ตอนนี้สิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณหยินบริสุทธิ์กับสิ่งมีชีวิตที่มีปราณหยินบริสุทธิ์พวกมันเริ่มหายไปกันเกือบหมดแล้ว ไม่ใช่ว่ามีแค่ท่านบรรพบุรุษมนุษย์หรอกเหรอที่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ หรือว่ากูช้างเกอเขา เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมว่ากูช้างเกอจะเป็นบรรพบุรุษมนุษย์กับชาติมาเกิด ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอนเลยย่า ไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิ ไม่เห็นจะต้องทำหน้าทำตาขนาดนั้นเลยนี่นา นี่เจียงซูซู บอกความจริงกับข้ามาเถอะนะ ระหว่างเจ้ากับกูช้างเกอเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ไม่ต้องมาสนใจข้าหรอกนะ เจ้ารู้ไว้แค่เพียงว่าเขานั้นไม่ใช่คนดีก็พอแล้ว จงอยู่ให้ห่างจากเขาไว้ อะไรกัน ข้าเห็นเจ้านั้นเป็นสหายที่สนิทที่สุดของข้าแล้วแท้ๆ แต่เจ้ากลับไม่บอกอะไรข้าเลยเนี่ยนะ เอาเถอะข้าก็รู้อยู่แล้วว่าเขานั้นไม่ใช่คนดีอะไรมากมายนัก แต่ว่านะ ข้าเองก็ไม่ใช่คนดีอะไรเท่าไหร่ด้วย อะไรที่ชั่วๆแบบนั้นนะ นั่นแหละมันน่าจะเหมาะสมกับข้าดีแล้ว แต่ในเมื่อท่านมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างกับเขา ดังนั้นข้าก็ทำได้เพียงแค่ยอมแพ้ให้กับความรักครั้งนี้ก็แล้วกัน พูดอะไรของเจ้ากัน ข้าไม่ได้อธิบายให้เขาไปชัดเจนแล้วเหรอ อ๋อ แน่ใจนะ ปกติแล้วในละครต่างๆเนี่ย พวกที่ไม่ชอบขี้หน้ากัน ทะเลาะกันแบบนี้นะ พอหลังๆมาก็มักจะร่วมมือกันตลอดเลยนะ ไม่ เป็นไปไม่ได้ พอคิดคิดดูมันก็จริงนั่นแหละ เจ้านั้นก็เป็นเพียงแค่คนโง่ ไม่มีท่าทีอ่อนหวานอะไรเลยสักนิด กูช้างเกิด ออกมาแล้วเหรอ พี่กู เป็นอะไรหรือเปล่า ข้าไม่เป็นไร ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ เทพธิดาจือจิน ตอนนี้เจหยินเทียนที่นี่ถูกข้าขัดเกลาไปแล้ว และปราณหยินบริสุทธิ์ก็กระจายกระจายไปหมดแล้วด้วย ด้วยความสามารถของข้า ข้าก็ทำได้เพียงแค่เท่านี้แหละ พี่กู ตอนนี้ข้าชักจะเริ่มสงสัยจริงๆแล้วนะ ว่าท่านคือบรรพบุรุษมนุษย์กับชาติมาเกิดจริงหรือเปล่า ไม่มีใครในโลกใบนี้สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้หรอก แต่ว่าทำไมท่านถึงสามารถทำได้กันล่ะ อ้าว ข้าก็บอกว่าไม่ใช่ไง ท่านเทพธิดาจือจินพูดอะไรกันนะบุคคลที่สูงส่งอย่างท่านบรรพบุรุษมนุษย์เนี่ย นักพรตตัวน้อยๆอย่างข้าเทียบไม่ได้หรอกนะ เป็นแค่หิ่งห้อยจะหาสู้จันทราได้อย่างไรกัน คราวนี้ที่ข้าทำแบบนี้ได้มันก็แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น ที่นี่นะมันน่ากลัวกว่าที่ข้าคิดอีกนะเนี่ย น้อย ไอ้เจ้าบ้านี่ มันบอกว่าท่านบรรพบุรุษเป็นผู้สูงส่ง แต่มันฆ่าท่านบรรพบุรุษไปแล้ว นี่มันจบเอกการแสดงละครมาหรือไงกัน เอ๊ะ พี่กู ท่านได้รับบาดเจ็บนี่นา เป็นอะไรหรือเปล่า ดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บนี้จะไม่ใช่เล็กน้อยเลยนะ ตอนนั้นข้าประมาทไปเองแหละ ก็เลยถูกลอบโจมตีนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกนะ นี่หวังจือจินเขาบอกเองแล้วไม่ใช่เรื่องไง ว่าอาการบาดเจ็บมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนัก เจ้าไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกนะ เฮ้ กูช้างเกอไหนเมื่อเจ้ายังไม่ตาย ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนละ ท่านเทพธิดาซูซู ไม่จำเป็นจะต้องสนใจความเป็นความตายของข้าขนาดนั้นหรอกนะ ช่วงนี้นะท่านควรจะเป็นห่วงความปลอดภัยของทุกคนบนโลกนี้มากกว่า สู้ๆนะ อย่าให้ผู้สืบทอดทักษะวิชามารต้องทำให้มนุษย์ทั้งหลายต้องทุกข์ทรมานล่ะ นี่ที่เขา น้อย ฮะข้าไปละ พี่กู ท่านกับซูซูเนี่ย ทั้งสองคนมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า จริงๆมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอก ข้าทนไม่ได้ที่นางให้ความสำคัญกับโลกมากกว่าสิ่งอื่นใดนะ <laughs> เป็นแบบนี้เองสินะ ข้าเข้าใจ ข้าเข้าใจ อีกด้านหนึ่ง หลังจากที่ศิษย์พี่เจ้าเข้าสู่ขอบเขตอาณาจักรเทพที่แท้จริงแล้ว มันจะมากขึ้นเรื่อยๆจนไม่สามารถยังรู้ได้ เขาจะบุดขยี้สิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณหยินบริสุทธิ์ได้อย่างง่ายดาย ใช่แล้วละใช่แล้วละศิษย์พี่เจ้าน่ะเขาสมเป็นปรมาจารย์รุ่นเยาว์ของสำนักหรูเซิ่งของเราสุดๆไปเลย การเดินทางมายังสนามรบพลังหินสมบูรณ์ในครั้งนี้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับศิษย์พี่เจ้าแล้ว เจ้าเซียวเหยา พวกเจ้าอย่าได้เยินยอข้าให้มันมากนักเลย ข้าก็ใช้กลเม็ดเล็กๆน้อยๆ พวกเจ้าน่าจะเอาอย่างพี่ใหญ่นะ ตอนนี้ข้ายังตามหลังเขาอยู่อีกไกล ย่า ไอ้เจ้าปีศาจพวกนี้คิดจะทำร้ายแม่นางซูอย่างนั้นเหรอ แม่นางซูไม่เป็นอะไรนะ ไม่เป็นอะไรเจ้าค่ะ ขอบคุณคุณชายเจ้าที่เข้ามาช่วยเหลือ พลังศักดิ์สิทธิ์ของแม่นางซูข้าดูไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่ ไม่ทราบว่าท่านได้เรียนมาจากที่ใดกัน ข้าเรียนมาจากท่านอาจารย์ท่านหนึ่งเจ้าค่ะ นางกำชับข้าเอาไว้ว่าไม่ให้เปิดเผยชื่อของนางโดยเด็ดขาด ข้าต้องขออภัยด้วยจริงๆ เป็นแบบนี้นี่เอง ถ้าเช่นนั้นข้าก็คงเป็นผู้เสียมารยาทเอง ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ <laughs> อย่างไรซะ ทักษะของแม่นางซูนั้นจะต้องพิเศษมากแน่ๆ ท่านอาจารย์ของท่านถึงต้องปิดบังมันเอาไว้เช่นนี้ คุณชายเจ้าก็ชมข้าเกินไปแล้ว วิชาของข้ามันก็เป็นเพียงแค่วิชาธรรมดาธรรมดาทั่วไป ถ้าหากว่าข้าเปิดเผย อาจจะทำให้ท่านอาจารย์อับอายเปล่าๆ มันก็เป็นแค่วิชาที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่านั้นเอง แม่นางซูช่างเป็นคนที่ถ่อมตัวจริงๆเลยนะถ้าหากว่าท่านสามารถดึงพลังที่แท้จริงออกมาได้แล้วก็บางทีมันคงจะไม่ได้ด้อยไปกว่าข้าแน่ๆการที่ได้เดินทางมายังสนามรบพลังหยินสมบูรณ์ในครั้งนี้ของพวกเราบางทีพวกเราอาจจะต้องพึ่งพาคำแนะนำของแม่นางก็ได้แบ่งปันให้คนที่มีน้อยกว่ากันด้วยนะเพื่อจะได้แน่ใจว่าพวกเจ้าทุกคนสามารถเข้าสู่สำนักเรียนที่แท้จริงได้ ได้เลยค่ะศิษย์พี่ใหญ่เจ้า ได้เลยขอรับศิษย์พี่ นี่คุณสมบัติกายาของเจ้าเซียนเหยาคนนั้นน่ะเจ้าเห็นมันหรือเปล่า กายาวิถีอัครา กายานั่นมันมีประโยชน์ต่อข้าไม่มากหรอก แต่มันก็ดีกว่าไม่มีเลยนะไม่คิดว่าเจ้าเป็นคนดีเกินไปหน่อยอย่างนั้นเหรอ มีอัจฉริยะตั้งมากมายตายด้วยมือของเจ้าไปแล้วนะ เงียบได้แล้วที่นี่มีคนเยอะถ้าหากว่าทำตามอำเภอใจมันจะมีแต่ผลเสียนะสิ นี่แม่นางซูคะแนนของเจ้าพอแล้วหรือยังคะแนนของข้ามันมีอยู่เยอะมากเลยนะเดี๋ยวข้าแบ่งให้เอาไหม ดูไอ้เจ้าหมอนี่ซะสิถ้าได้กลืนกินมันคงจะอร่อยน่าดูเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกขอบคุณสำหรับน้ำใจนะคุณชายเจ้า ถ้าหากว่าคะแนนของข้ามันยังไม่เพียงพอข้าก็จะไปสังหารพวกมันเอง ข้าไปละ อ้าวแม่นางเจ้า พวกเจ้าทุกคนพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวข้าจะกลับมาข้าจะตามแม่นางซูไปสนามรบพลังหยินสมบูรณ์ก่อนที่นั่นมันอันตรายเกินกว่าจะปล่อยให้แม่นางไปคนเดียวได้ ดูสิพี่เจ้าเนี่ยนะ ปกติเป็นคนพูดจาอย่างใจเย็นแท้ๆก็ไม่รู้หรอกนะว่าผู้หญิงคนนั้นมันมีอะไรน่าสนใจแต่การที่เขาทำแบบนี้มันจะใจร้อนเกินไปแล้ว นั่นนะสิผู้หญิงคนนั้นน่ะนอกจากรูปร่างหน้าตาดีแล้วเขายังมีอะไรดีด้วยหรอ เอ้า อยู่ไหนแล้วล่ะผู้ชายคนนั้นหายไปไหนแล้วกระจอกจริงๆเลยข้าก็บอกให้ช้าๆหน่อยแล้วแท้ๆดูสิแบบนี้เขาก็ตามไม่ทันแล้วนั่นน่ะ น่าเสียดายชะมัดน่าจะได้ดึงพลังชีวิตของเขามาสักก่อน ต่อให้เขาตามข้ามาทันข้าก็จะไม่สังหารเขาหรอกนะ ทำแบบนั้นคนอื่นจะสงสัยข้าเอาเปล่าๆเหรอคิดว่าข้าไม่รู้จักเจ้าเรื่องไงกันแม่นักบุญ แม่นางสู้แม่นางสู้แม่นางสู้เจ้าอยู่ไหนอยู่ไหนกัน แปลกแฮะความเร็วของนางนี่มันรวดเร็วถึงขนาดที่ตัวข้านั้นตามไม่ทันเชียวเหรอ ที่นี่ปราณหยินสมบูรณ์หนาแน่นเป็นอย่างมากมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับนางหรอกใช่ไหม แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ข้าตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง เฮ้อ ข้าเองก็นับเป็นอัจฉริยะที่มากความสามารถคนหนึ่งแท้ๆทำไมกันทำไมนางถึงได้เมินเฉยต่อข้ามากนัก เป็นเพราะว่าเจ้านั้นสนใจในตัวนางมากเกินไปจนตอนนี้เจ้าเหมือนกับหมาโง่ๆตัวหนึ่งแล้วยังไงล่ะ เอ๊ะเสียงใครกัน ข้าคือเจ้าเซียวเหยาแห่งสำนักหรูเซิ่งนะอย่ามาอวดดีต่อหน้าข้า ตัวหัวของเจ้าออกมาซะ นี่ เจ้าหน้า เอ๊ะ เสียงนี่มัน เจ้ากำลังหาข้าอยู่อย่างนั้นเหรอ เจ้านี่มันช่างน่าสมเพชซะจริงๆ ในสมองของเจ้าในตอนนี้ คงกำลังคิดว่าเจ้าตัดสินใจผิดหรือเปล่าสินะ ไม่อย่างนั้นเจ้าก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก เจ้า ซูชิงเกอ หลังจากที่ข้าได้รับข่าวจากเยียนจีและรู้ว่าเจ้าไม่ได้อยู่ที่สำนักไทซูอีกต่อไปแล้วข้าก็คิดเอาไว้แล้วล่ะนะ ว่าคนที่เย่ลางเทียนพูดถึงนั้นน่าจะเป็นเจ้า ซูชิงเกอเอ๋ย เวทีต่างๆได้ถูกจัดเตรียมเอาไว้เพื่อเจ้าแล้ว เจ้าอยากจะแสดงหรือว่าร้องเพลงอะไรก็เชิญได้เลย แต่ว่าข้าอยากจะรู้แล้วสิ ว่าเจ้า ในฐานะผู้สืบทอดทักษะวิชามารเจ้าอยากจะได้แก่นแท้ของข้าบ้างหรือเปล่าข้ารอคอยที่จะได้พบกับเจ้ายิ่งกว่าเดิมไม่ไหวแล้ว
สนับสนุนค่าแปลขยะแก้เจ็บคอบรูเนต 0826472778 ขอบคุณมากนะครับ